เหมือนกันนะ ก็คือ regular time production ใน quarter 2 ยังไม่เติม เพราะว่ามันยังไม่โซฟออกมา ส่วนไอ้ อันนี้คือ capacity นะ โทษนะฮะคือ A 26ของผมเนี่ย capacity เนี่ยของ quarter 2 เราก็ไปลอกมาเลยนะ ทีนี้เราก็ใช้ copy เอานะ ก็คือว่าผมก็เอา cursor มาจ่อที่เซลล์ B26 เสร็จแล้วก็ อยู่ที่มุมขวาล่างแล้วผมก็ลากขวาไป นะ มันก็จะไปลอกไอ้ข้างบนนี้มาใช่ไหมฮะ ดังนั้นเราก็จะได้ capacity ของแต่ละ quarter แล้ว OT production ก็เช่นกัน ตรงนี้ก็เว้นไว้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่ solve demand เราก็ทำเหมือน capacity เมื่อกี้ก็คือเอาเมาส์ไปจิ้มตรงขวาล่างแล้วเราก็ลากไป มันก็จะไปลอกไอ้ข้างบนนี้มา
เราลบ70ตามไม่ทัน
ลบ70ก็คือ
อันนี้คือ
ครับลบ70คือ ending inventory นะฮะ ตามรูปเมื่อกี้ รูปเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีขาเข้าอยู่3ตัว คือ beginning inventory คือสีน้ำเงิน ตัวที่2คือ production ที่เกิดจาก regular time ตัวที่3คือ production ที่เกิดจาก OT ใช่ไหมฮะ ถ้า3ตัวนี้ก็คือเรียงตามสีก็คือสีน้ำเงิน สีเขียว สีม่วง 3 ตัวนี้คือลูกศรขาเข้า ส่วนลูกศรขาออก นะฮะถ้าตามรูปก็คือมี2เส้นคือ demand กับ ending inventory ใช่ไหมทีนี้เรากำลังหา ending inventory ฉะนั้นก็คือเอาไอ้3ขาเข้าเนี่ยมาบวกกันแล้วก็ลบด้วย demand ซะ มันก็จะได้ ending inventory ซึ่งในที่นี้ก็ demand ก็คือ B28 นะก็คือเราเอา3ตัวนั้นมาลบด้วย B28 เราก็จะได้ ending inventory แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เติมไอ้พวก regular production กับ OT production ดังนั้นตรงนี้ติดลบอยู่ ยังไม่ต้องไปตกใจกับมันนะ ทีนี้ส่วนตรงนี้เราจะลอกได้ไหม เราจะลอกอันนี้ใน quarter 1ลอกไปทางขวาได้ไหม ได้นะ ก็ เราก็ลอกไป เราลองเช็คสูตรว่าถูกต้องไหม ตรงตามที่เราต้องการไหม ก็คือว่าอย่างเช่นใน quarter ที่ 3 ถ้าเราจะคำนวณ ending inventory ก็คือเอาไอ้3ตัวนี้บวกกัน ลบด้วยตัวนี้ ซึ่งโอเคก็ถูกต้องนะฮะ จากนั้นเนี่ย เราก็มาทำ balance constraint balance Balance constraint เนี่ยก็คือเอาไอ้สมการเมื่อกี้นะ เอามาเขียนซะ คือเมื่อกี้ไอ้จุดเนี้ยที่เราใส่ไปเนี่ยนะครับ เช่น ending inventory เนี่ยมันเป็นการคำนวณเพื่อหา I subscript T ใช่ไหมคือหา ending inventory ของแต่ละ quarter นะฮะ ต่อไปนี้เดี๋ยวเราสิ่งที่เราจะทำก็คือ จะทำเขียน equation สมการที่เราเขียนเมื่อกี้อยู่ในรูปอะนะฮะ ให้มันเกิดขึ้น นะ ทีนี้ในรูปเนี่ย เราเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ คือมีสองฝั่ง คือ อันนี้คือ ขาเข้า อันนี้คือขาออก รวมกัน ทีนี้ใน Excel เนี่ย เขา เวลาเขียน constraint เนี่ยพยายามที่จะให้ ข้างขวาของ constraint เนี่ยให้มันเป็น ตัวคงที่นะครับ ก็คือเช่นเป็นตัวเลขเป็นอะไรพวกนี้ไปนะแต่ว่าไอเนี่ยเป็นตัวแปรอยู่ ดังนั้นวิธีการก็คือว่าเราก็ แทนที่จะเขียนแบบนี้คือซ้ายเท่ากับขวาแบบนี้ เราก็ย้ายข้างซะ เอาขาเข้าลบขาออกเท่ากับ0ซะ เท่านั้นเอง ดังนั้นก็คือเราก็เอาขาเข้า ลบ ขาออก แล้วก็ให้เท่ากับ0ใช่ไหมนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างข้างซ้ายของ constraint ว่าให้เป็นขาเข้าลบขาออก ข้างขวาของ constraint ให้เป็น0นะครับ โอเคนะฮะ ก็ลองดูนะครับ งั้นขาเข้าเนี่ยลบขาออกขาเข้าเราก็ทราบอยู่แล้ว เมื่อกี้คือขาเข้ามีอันนี้ beginning inventory บวกด้วย regular time production บวกด้วย OT production ลบด้วยขาออกก็คือลบด้วย demand ลบด้วยอันนี้ นะ อันนี้คือข้างซ้ายของ constraint ก็คือขาเข้าลบขาออกแล้ว แล้วก็ให้มันเท่ากับ0ซะ เท่ากับ0นะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ copy สูตรอันนี้ไปยังทุกๆ quarter นะ ก็คือเราก็จะทำขาเข้า ลบขาออก ของทั้ง4 quarter นะฮะ ด้วย concept เดียวกัน นะฮะ วิธีก็ copy ไปอย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้ก็คือว่า เราก็เอาเมาส์ไป จ่อที่มุมขวาล่างของเซลล์ เสร็จแล้วเราก็ลากไปทางขวา นะฮะ แล้วเราก็จะ ได้ ขาเข้าลบขาออกของแต่ละ quarter แล้ว จากนั้นเราก็ copy ที่เหลือ นะทีนี้ตอนนี้จะเห็นว่ามัน0เท่ากับ0อะไรเงี้ยนะ ช่างมันก่อนทีนี้ objective คือเราต้องการที่จะมี minimize total cost ใช่ไหมทีนี้เพื่อให้เกิดความ อะไรอะชัดเจนในการแสดงผลเนี่ย total cost มันประกอบไปด้วย regular time production ประกอบไปด้วย overtime cost อะไรต่างๆ holding cost เดี๋ยวผมจะแยก element เหล่านี้แยกออกจากกันแล้วค่อย sum ทีหลัง ดังนั้นเรามาคำนวณเรื่อง regular time cost ก่อน regular time cost จะทำไงฮะ เดี๋ยวผมเพื่อให้เห็นชัดเดี๋ยวผมจะ สร้าง เดี๋ยวนะ format cell เนี่ยให้เห็นว่าอันนี้มันเป็นตัวแปรตัดสินใจนะเราจะได้ เห็นได้ง่ายขึ้นคืออันนี้เป็นตัวแปรตัดสินใจนะ แล้วก็ไอ OT production นี่ก็เป็นตัวแปรตัดสินใจนะ ถ้าจะไฮไลท์อะไรก็ได้นะผมก็แค่โน้ตให้มันเห็นว่านี่คือตัวแปรตัดสินใจ อ่ะเสร็จแล้วอ่ะเราจะหา regular time production เราจะทำไงฮะ ก็เพียงแต่เอาไอ้ unit cost ของ regular time production ใน quarter ที่ 1 ใช่ไหม มาคูณกับปริมาณ ที่เราจะผลิตในด้วย regular time production ในเดือนนั้น ใน quarter นั้นใช่ไหมบวกกับ unit cost ของ regular time production ใน quarter 2 คูณกับ ปริมาณการผลิตใน quarter 2 ที่เป็น regular เนี่ยทำนี้ไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าทำแบบนี้มันก็คือใช้ sum product นั่นเอง sum product ของอะไรอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต regular time production cost อ่ะ เดี๋ยวอันนี้อาจจะใหญ่ไปนิดหนึ่งเดี๋ยวนะ เป็น 130% อ่ะ ทีนี้ตรงนี้ก็คงเห็นหมดแล้วนะคือเดี๋ยวผมจะเอา เซลล์55คืออันนี้นะ คูณกับเซลล์นี้นะซึ่งผลที่ได้ออกมาก็คือ ค่า การผลิตในเดือนใน quarter ที่ 1 ใช่ไหมด้วย regular time production เป็นเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็บวกด้วย 58 ก็คืออันนี้คูณด้วยเซลล์นี้ ก็คือเป็นค่าการผลิต ใน regular time ของ quarter ที่ 2 ใช่ไหมเราก็ทำนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทีนี้ถ้าทำแบบนี้มันก็เสียเวลาอย่างที่ทำโชว์มาเมื่อตอนเช้านะว่าจะใช้ ทำแบบนั้นหลายๆคู่ก็ไม่ไหวดังนั้นเราก็ใช้ sum product Sum product ความหมายก็เหมือนกัน แต่ว่าจะทำให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้น ก็คือ sum product เขาถามว่า array 1 คืออะไร
55 58 60
เราก็ลากไปเลย 5 5 5 8 60 5 6 นี่
คอมมา
แล้วก็คอมมานะ แล้วเราก็
B 27ถึง
B เนี่ย เซลล์นี้
E27
นะฮะ ถึงเซลล์นี้ แล้วก็ปิดวงเล็บนะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการเอาเซลล์เอา 55 มาคูณกับเนี่ยอย่างที่ทำไปให้ดูเมื่อกี้นะ ความหมายเดียวกัน เราก็ enter เนี่ย ตรงนี้เราก็มีสูตรที่จะทำ regular time product แล้ว เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมยังแหว่งอยู่ฮะ beginning inventory ของ quarter 3 ก็คือเท่ากับ เนี่ยจริงๆเราก็ลากไปได้เลยนะก็คือเช็คดูก็คือว่า beginning inventory ของ quarter 3 ก็คือเท่ากับ ending inventory ของ quarter 2 นั่นเองนะฮะ beginning ของ quarter 4 ก็เท่ากับ ending ของ quarter 3 อย่างนี้ โอเค เอาละทีนี้ OT production cost ก็ลักษณะเดียวกัน ก็คือ sum product ของ 2 array array แรกก็คือเป็น unit OT cost ก็คืออันนี้นะฮะ 70 72 76 72 นี่ array ที่ 2 ก็คือเป็นปริมาณการผลิตที่เราต้องตัดสินใจนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจก็เลยเซลล์ยังว่างอยู่ อ่ะ เราก็ enter เราก็จะได้เป็น cost element อันที่ 2 แล้วคือ OT production cost อันที่ 3 ก็คือ holding cost holding cost เนี่ยก็คือคิดจาก ending inventory คูณกับ unit holding cost ใช่ไหมฮะ ทีนี้ ending inventory ก็คือเซลล์นี้ใช่ไหมคือแถวนี้นั่นเอง ending inventory เรามีอยู่แล้วคือแถวนั้นนะ ดังนั้นเราก็เอาแถวนี้มาทำ sum product กับ holding inventory holding cost ใช่ไหมก็คือแถวนี้
2 2 3
โอเคไหมฮะ อ่ะ เราก็ทำเช่นเดิมก็คือ sum product
ได้ค่าเป็นลบ
ครับ เดี๋ยวนะฮะ คือว่าตอนนี้มันยังเป็นลบอยู่
ได้50,000 กว่าลบ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปนี้นะ เอา unit holding cost range นี้นะ array นี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็อีก array หนึ่งก็คือ ending inventory ถูกไหมฮะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวเราค่อยดูนะฮะ อ่ะทำตามนี้เราก็จะได้แล้วว่า อ่ะโอเค holding cost เป็นเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้เราก็มี total cost Total cost ก็คือผลรวมทั้งหมดของไอ้ข้างบนนี้นะสามส่วนนี้ ก็คือ regular time production cost OT production cost แล้วก็ holding cost รวมกันสามอันนี้เราก็ จะได้เป็นสูตรตามนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ไอ้ตรงนี้ว่าเป็นสีเขียวแล้วกัน อ่ะ ทีนี้แค่นี้เป็นไงฮะเรียบร้อยยัง จบยัง ยังไม่จบยังเหลืออะไรอีกครับเนี่ย ฮะ ลากให้ครบทุก quarter ใช่ไหมฮะคือของอันนี้ฮะ อันนี้เป็นของรวมแล้วเพราะว่าเรา รวมทุก เมื่อกี้เราเนี่ยฮะ เราใช่ฮะเมื่อกี้เรารวมไปแล้ว นั่นคืออันนี้เป็น total cost แล้วของทุกๆ quarter แล้วอ่ะทีนี้เราเสร็จหรือยังได้ตามต้องการไหม ยังมีอันนึงที่เรายังไม่ได้ทำเลยคือ เรื่องเกี่ยวกับว่า ต้องส่งสินค้าให้ได้ ไม่เกิด back order นะฮะ อ่ะ ทีนี้ผมถามหน่อยว่าเอาตามเป็น logic ทั่วไปเลยคือว่า back order ไม่ให้เกิดเนี่ยเราจะต้องไปบังคับตรงไหนไม่ให้เกิด back order
ก็คือต้องมีสินค้าพอ
อะไรนะฮะ มีสินค้าพอใช่ใช่ มีสินค้าพออ่ะตีความต่อคืออะไร
ก็คือสต็อกต้องไม่เท่ากับศูนย์
ใช่ต้องสต็อกต้อง
มากกว่า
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 เท่ากับได้ไหม
มากกว่าศูนย์ไม่ได้เท่ากับไม่ได้ เท่ากับก็ back order
เท่ากับได้ไหม เท่ากับนี่พอดี อ่ะพี่บอกว่าถ้า inventory ต้องเท่ากับ demand พี่หมายถึงว่าต้อง inventory เท่ากับ demand ใช่ไหมอ่ะผมดูรูปนี้ใหม่ หรือจะดูสะดวกตรงนี้ ถ้า inventory เท่ากับ demand ในเดือนนั้นใช่ไหม inventory เดือนนั้นเท่ากับ demand เดือนนั้น ใช่ไหม เอาไงดี
Inventory เท่ากับ demand
inventory อันไหน ending inventory ต้อง มากกว่าเท่ากับ0ใช่ไหม ถ้า inventory น้อยกว่า0ก็แปลว่าเฮ้ย ส่งไม่พอละถ้ามากกว่า0ก็มีของเหลือใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ ไปดูที่เนี่ยอันนี้คือผมก็พยายามลอง ชักนำให้ดูว่าเวลาเราคิด constraint พวกนี้ก็มาจาก logic ทั่วไปนี่แหละที่เรา คิดนี่แหละแต่ว่าเราก็ค่อยมาแปลงเอาละกัน ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะ insert row เข้าไป insert แถวเข้าไปแล้วก็จะกำหนดว่าไอ้ ending inventory ตรงเนี้ยนะฮะในแถวนี้นะครับ มันจะต้องมากกว่าเท่ากับ0ผมก็ใส่0เข้าไป พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็มั่นใจแล้วว่า ของมีส่งแน่นอนนะฮะไม่ของไม่ขาดนะ เสร็จแล้วถึงตรงนี้หน้า worksheet ตรงนี้ก็เรียบร้อย เราก็ไปที่ โมเดล tools นะฮะ แล้วก็ solver solver ปุ๊บเราก็เหมือนเดิม ก็เจอ solver parameter ปุ๊บ ก็เจอ target cell แล้วก็ไปที่ เซลล์สีเขียว แล้วก็ เราต้องการอะไรเนี่ย total cost แล้ว min ใช่ไหมแล้วก็เช็ค min เสร็จแล้ว changing cell เนี่ย เราก็มีอยู่สอง array ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือ สีแดงนี้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ลากไป แล้วก็คอมมา แล้วก็ลากอีก array หนึ่งปุ๊บนะ เราก็ได้นี้แล้ว แล้วก็ add constraint เราดูซิว่ามีอะไรบ้าง constraint ก็คืออันแรกก็คือ regular time เนี่ยจะต้องผลิตไม่เกิน capacity ใช่ไหมฮะ แล้วก็ข้างซ้ายก็คือเป็นสีแดงที่ไฮไลท์ไว้ปุ๊บ ทางขวาก็คือ constraint ก็คือ capacity นี้ เรา add อีก มีอะไรอีก ก็คือมีเรื่อง ending inventory ต้อง มากกว่าหรือเท่ากับ0นะ เราก็ลากไปอย่างนี้ แล้ว add อีก ก็คือเรื่อง balance constraint นี้ ถ้าเราไม่ใส่ balance เนี่ย มั่วเลยนะฮะ มันก็ไม่เป็นไปตามความจริงแล้วนะ ลองไม่ใส่ดูก็ได้นะ แล้วก็เรียบร้อย แล้วก็ option แล้วก็ assume linear แล้วก็ assume non negative แล้วก็โอเค แล้วก็ solve ไปนะ ก็บอกว่าเจอคำตอบแล้ว optimal solution ได้เท่านี้ คำตอบก็คือว่าเดี๋ยวจะเกิด regular time 39,000 จะเกิดOT 23,000 holding cost น้อยมาก 240 แล้วก็ เราจะต้อง regular time เดือนแรก 90 นะฮะ OT ไม่มีเลยใน 2 เดือนใน 2 quarter แรก จะมี OT ใน quarter ที่2 เอ้ย quarter ที่ 3 และ 4 นะฮะ แล้วก็ regular time ก็จะเป็นตามนี้ 90 180 220 200 make sense ไหมฮะเนี่ย คำตอบ make sense ไหม เราจะไปทำ OT ในเดือนท้ายๆเนี่ย make sense เปล่า ทำไมเราไม่ไปทำ OT ในเดือนแรกๆ
ก็เดือนแรกมันยังเป็นศูนย์อยู่
เราไปทำ OT ฮะเป็นศูนย์เพราะว่าเราไปทำเดือนแรกๆก็เกิด holding cost หรือเปล่า ใช่ไหมแล้วก็ ถ้ามันไม่ทันเราค่อยไปใช้ OT ในเดือนท้ายๆนะ ก็เป็นไปตามนี้นะฮะ ทีนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวลองจริงแล้วถ้า แต่ละท่านไม่ต้องใช้ solver นะ เรารู้แล้วว่าเราต้องตัดสินใจอะไรก็คือในสีแดงเนี่ย แล้วเราลืมไอ้สิ่งคำตอบนี้ทั้งหมดนะแล้วเราไปใส่คำตอบใหม่ นะลองใหม่ดูนะ เช่นนี่ใส่ไป100นี่ใส่ไป130อะไรอย่างนี้ นี่ใส่ไป250นี่ใส่ไป190อ่ะ ทีนี้เราใส่ไปข้างบนแล้วแล้วเราลองแบบ trial error ดูนะ มันอาจจะไม่ satisfy constraint นะเราต้องทำให้มัน satisfy constraint นะฮะคืออันนี้เกินมาแล้วเนี่ย220เนี่ยอ่ะเป็น210นี่ satisfy constraint นี้แล้วนะทั้งหมด ตรงนี้เป็นไง อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม